ถ้ามีคำถามถามไปจะตอบกลับมาได้ แต่แต่ในปัจจุบันเทคโนโลยีมันเจริญก้าวหน้าขึ้น มันสามารถได้ ก็คือปัจจุบันก็สามารถทำได้แล้ว คือสามารถมีการ interactive เกิดขึ้นระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนได้ณปัจจุบัน การศึกษาทางไกล มันก็เลยทำให้ ผู้เรียนบางครั้งอยากรู้เนี่ยไม่จำเป็นต้องถามเพียงอาจารย์ท่านเดียวถามท่านอื่นได้อะไรประมาณนี้
สามารถตอบเข้ามาได้
ใช่ ตอนนี้การศึกษาทางไกลคิดว่ามีกี่รูปแบบ
คือเราเป็นฝ่ายส่งก็คืออีกฝ่ายหนึงเป็นฝ่ายรับแล้วอีกอีกอีกรูปแบบหนึงคืออีกฝ่ายนึงก็สามารถ
สองสามสี่แล้วนะ จะมียี่สิบสองแล้ว